นี่มันใช่เละมาแล้วนี่
<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ โอ้ยเบิ่งดัก อ่า โอ้ยอุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่
ทำไมมันลงขนาดนั้นล่ะ
อู้
โอ้เกือบโดน
ลงเลย
เรียบร้อยเลยครับพี่น้องจมมิดเลยไม่มี
ทุกคน
ดีนะเพิ่งเมื่อกี้
ไม่มันก็ถอยได้ตั้งหลายเที่ยวไง
ดินเกือบตกใส่
มันเป็นอะไรตรงเนี้ย
แสดงว่าดิน
โอ้
ไอ้ดินไหนดิน
แม่
เปียก
ถ่ายรูปก่อน โอ้ โอ้แม่ <laughs> หนูตกใจแทน
เดี๋ยวก่อนเลย
ลงมืดเลย
โอ้โห
ไม่มีค้อนนะมีค้อนไหม
ไม่มีโซ่ลากออกไม่
โอ้ยมันลากไปขึ้นเราไหนเปิดข้างออกก่อน
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ผ่อนบอผ่อนมาอยู่เลย ต้องไป โอ้ยตักไว้ก็มีไม่ได้มา
ดีมา เอา
โอ้ทุกคน
รถไถลากไม่ออกเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันล็อกไว้เลยดิ
ถอยมาล้มเลย ล้มพูดเลยหมดเลยนะ
มันต้องเอารถไป มันต้องเปิดท้ายออกแล้วเอารถหนักลากใช่ป่ะ
หนักได้แต่ไม่ไหว
รถจะเยอะลากไหวไหม
โอ้ยลากมันไม่มีที่ไปอีกเลย
งานเข้าแล้วทุกคน
ไม่ ตรงนี้ก็ถอยเทจ้าไม่ใช่ว่าไม่เคยถอยเทนะ
ดู
เอ๊ะมันมันมันน่าจะเป็นช่วงดินสีดินอ่อนนะ
อ๋อ
มันยุ่งตรงเลยอ่ะ
ไม่แต่ตอนที่มันลงมันได้ยินเสียงมันกรึ๊ด
สไลด์ ประมาณนี้แหละประมาณช่วงตรงนั้นมันเป็นอ่า
โอ้ทุกคนแย่แล้ว
ชายถนนใช่ไหม
ทำไงดี
ได้ช็อตเด็ด
เอ้ลูกเล่นแบบกรึ๊ดนะ
เย่แล้วครับพี่น้อง
แย่มากมาก แบบฟูบลงไปเลย
มาเยอะนี่
ทำไงดี
ผู้ใหญ่ก็ไม่อยู่ดิ
โอ้
เย่แล้ว ถอยมาตรง
เรียบร้อยค่ะ หมายถึงจัดการโทรศัพท์เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ ขออภัยด้วยนะคะ พื้นที่เต็มเมื่อกี้ เราจะมาเปิดข้างแล้วนะคะทุกคน นี่ แม่ร้อนไหม
รถน้องตาอยู่สภาพนี้เลยกำลังเก็บกู้เสร็จเมื่อเช้า รถรถน้อง สิบล้อสิบล้อ
อ่า
เลยครับ น้องทะเลซ่าครับ ตั้งแต่เอ่อได้เป็นรถดำมาก็น่าจะครั้งนี้นะครับ
อย่างนี้จะทำยังไงคะแม่
ที่
อ่ะไปดูดู
เอ่อ หนักสุดนะครับ น่าจะหนักสุด เพราะว่ามันมันจมแบบมันวืบเดียวนะ
เดี๋ยวหัวหน้ามาดูก่อน
ค่ะค่ะ
ดีไม่ทับอ่าเจ๊พึ่งนะครับ วิ่งออกทันเลยก็
เอาแบบว่าข้างไม่ได้
เปิดข้างไม่ได้ค่ะ
ใช่
ทำยัง
มันไปโลกอยู่
เอาไม่รู้แหละไปเลยไปไหนไม่รู้
<laughs>
โอเคค่ะ
ไปไหน
เดี๋ยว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 พี่จอยมามันไม่ไกลเท่าไหร่หรอกโอเคได้อยู่หรอก
เออแค่นี้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก อู้
อะไรดิ
ไม่ได้เอาโซ่มาด้วย
ฮะ สาเหตุไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร เออ เอาถ้าว่าเป็นท่อข้างล่างหรือว่าท่อมันแตกฮะ
ใครเนาะมาจากฝั่งโน้น
ฮะพี่เด
ฮะ
ไม่ใช่มันอาจจะเป็นท่อข้างล่างนะท่อมันแตกเนี่ยหรอ มันได้ยินเสียงกรึ๊ดลงไปเลยนะ
ตรงนี้มีท่อไหมตาตาตรงนี้มันมีท่อไหมน่ะทำตา
เหรอ
จริงตรงนี้มันเคยมีท่อ
พ่อเหรอ
หนูหนูคิดว่ามันเหมือนเหมือนมันอาจจะเป็นท่อแล้วทีนี้พอเราดินมันลงไปใช่ไหม
สไลด์มา
พอท่อท่ออยู่นี้เนาะพอมันหักลงเนี่ย
หาคลิปให้หาคลิปให้
ไม่ได้
อืม สวัสดีค่ะ
ไม่
สวัสดีครับคุณอาเฮียสานะครับ
ไม่อยากได้เลย
ถอยถอยตั้งหลายรอบไม่จมอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เช้าก็ถอยนะเฮียไม่ใช่ว่าไม่ถอยนะ
นี่ครับรอติดตามครับรอติดตามสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เออ ถูก โป้งเลย
โอ้เลย
โป้งเฮียจ๋าเลย
มิดเลยนะ
หืม นิดเลย อย่างนี้ต้องโดน
ตาตรงนี้มีท่อด้วยบอก ตา โอ้ตาตรงนี้
อ่าไม่ได้ยินหรอก
ตาตรงนี้มีท่อไหม
<laughs>
ตกใจมันก็นึกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูก็ตกใจ หนูเรียก
อ๋อครับผม
ไม่ได้ยินหรอก
<laughs>
นี่ก็ถึงถังน้ำมันนะครับ
กรุด หนูแม่ว่ามันเป็นเป็นท่อแน่นอนลูก
ท่อหรือเปล่า
ก็
อ๋อ
อาจจะไม่ได้อ่าน
เหมือนแบบท่อที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ใช่ไหมเขาอาจจะถมทิ้งไปเลย
ทุกคนนะครับต้องขอ อภัยด้วยนะพี่น้อง
จ้ะ
แต่ทีนี้ เหมือนท่อมันนอนใช่ไหมพอท่อมันแตก
อ่ามัวแต่ลุ้นช่วยลุ้นนะช่วยลุ้นกัน
อ๋อ
มันก็ลงไปเพราะมันลงแบบพึบไปเลยไง
เอ่อ
จ้ะ
เจ้าน้องทะเลซ่านะครับ
อืม
อ๋อ ประมาณนั้น
เพราะว่าถ้ามันติดนะถ้าโดยทั่วไปถ้ามันติดนะมันจะติดล้อเดียวแบบเอียงๆอะไรนิดๆหน่อยๆอันนี้มันลงแบบ
ลงไปเลย
เออมันวืดไปเลยไง
<laughs> พักเหนื่อยก่อนแม่
อันนี้ทำไงเนี่ย
สโลเหลืองสโลเหลือง
ฮะ เอาพ่อมาช่วย
เอาแมคโครมาเลย
อ้าว
ทำไมไม่เปิดฝาข้างออกกันเล่า
มันเปิดบ่ได้
มันต้องได้ดิ
ตีจะ ตีจนงอแล้วนะ
มันล็อก
ตีจนงอมาแล้ว
มันล็อกข้างบน
ช่างเตี้ยเขาเจาะมิดเกิน
ย้อนเฮียสามาอะไรมีการบอกว่าให้เปิดเด้อเด้อเด้อ
ไปเยอะไม่ใช่กับบริษัทเลย เป็นรถติดไปเลยใช่ไหม ไปเยอะนี่ไม่ใช่
ไปกับบริษัทเลย
อู้บอแมนรักไปจอดรถ
เอารถ
เตรียมแต่เดมมาแล้วนะฮะอยู่ตรงนั้น
เสีย
เดินมาแล้วนะ
น้องมุกดาคันใหม่เป็นยังไงครับ
ไปเลยถอย
เจ้าแมวยักษ์กำลังเดินมาช่วยนะคะทุกคน
ถอย
ดัม
ดับ
หัวหน้ามาเลย
ซิ่งอยู่ไหนดัมซิ่งอยู่ไหน
ที่ที่น่ารักของเจ๊พึ่งนะคะ
ต้องใช้สโลเหลืองอย่างเดียวครับตอนนี้
ตอนนี้ บอกเลย พี่ใหญ่ใจสปอร์ตมาช่วยแล้วค่ะทุกคนค่ะ พี่ใหญ่มาช่วยน้องเลยนะมันตกไปเลยก็คือจ้องไปเลยนะคะลงไปเลยนะเนี่ยเจ๊พึ่งไม่ได้มีเจตนาว่าเออจะจะไม่เพราะว่าเราก็บอก
มาแล้วค่ะนี่ อืม อู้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  เป็นตาย่านแท้ สวัสดีค่ะหัวหน้าจรยมาแล้วนะคะ เนื่องจากเปิด อัน เขาเรียกว่าอะไรฝาข้างไม่ได้ข้างๆอ่ะมันไม่ได้เนาะ
อันนั้นเออมีกรณีของไหม
โอ๊ย
หนังแน่เลย
โอยดินออกก่อนแล้วโอ้ เอาจริงเหรอ
ยกน้ำยกน้ำ
ไอ้มินกลัว
เฮ้ยเฮ้ยครบแล้วครบแล้ว
โอ๊ย ไอ้มินยากไอ้มินกลัวไอ้มินจะกลับบ้าน
มาท้ายมันก็อย่างนี้นะ
มานะทุกคน พาไปดูช็อตเด็ด
ระวังเอ่อระวังไอ้
ออกให้เร็วออกให้ไว
ทางรถไฟนะ
ออกให้เร็วออกให้ไว
เราก็ว่าเป็นการลงกับรถทะเลซ่าครับ
เรียกที่ดินออกก็ละวะ
อืมงานนี้สาหัสนะทุกคน
โอ้ย ออกจากรถก่อน เออนะ นี่เอาไหน
เจอกิ่งไม้ครับ
โอ้ยไม่กลัว
ทางแพทมันเจอกิ่งไม้ก็ทำอย่างนี้เลย เออ
เออเอาออกก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ต้องให้ <coughs> ต้องให้พี่แมวยักษ์ของเรามาช่วยนะ
เดินมาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ไหนอยู่ตรงไหน
เอา
ไอตัวล็อกฝาท้ายงอเลยมั้ง
ใช่ค่ะ
โอ้
อ๋อเขาเรียกว่าตัวล็อกฝา
อะไร
เขาเรียกว่าตัวล็อกฝาท้ายนะทุกคนไอ้ข้างหลังอ่ะ ไม่ได้บอกให้ทุกคนดูนะคือไอ้มิ่งไม่รู้เองแหละ นะทุกคนเขาทำประมาณนี้นะคะ ตอนแรกมิ่งรู้มากเลยนะว่าเขาจะเอารถออกยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เราก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลย ก็เลซ่า
แล้วพี่ไอเอาไปส่งสิบอก
คลิปนี้ก็ยาวๆกันเลยเด้อ มา เขาจะทำยังไงทุกคน
ยกอย่างเดียวครับ
โอ้
ยกอย่างเดียวครับ เดินหน้าเข้าเกียร์เข้าเกียร์เดินหน้า ไป
เย่เย่ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพอพอพอ
เดี๋ยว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 
เย่
เอาดับเลยดับเลย
เอ้ย
ดับเลย เรียบร้อย ไม่เหลือกับ
ใจจะขาดแล้ว
เจ้า แคทนะครับหรือว่าเจ้าสายโหดครับ โอ้ ไม่ได้เจ้าสายโหดมาเป็น
อ๋อ ทุกคนถ้าไม่ได้หัวหน้าโจรมาเนี่ยนานแน่เลย โอ้
อีหลาย
แม่
ต้นไม้เป็นไปไม่ได้
โอเค
แบบไหน ไปยังไหนต่อ ส่งซิกมาดู
เดี๋ยวอันนั้นเพิ่นใส่ขึ้นเดี๋ยวบอค่ะ
บ่หูแล้วมันเบลเดี๋ยวลูก
บอเออเออเออ
อีละ
ต้นไม้ไม่ได้เลย
เฮาเฮายับไปอีกก็ได้เด้อลูก
อีแม่ระวังข้างหลังเด้อมันเป็นฐาน
มาถึงแล้วขอสักหน่อยเถอะ
อื
กัน
ม
เบาได้เบา
โอ้ยต้นนี้มัน
เบาได้เบา
ต้นนี้ใกล้ใกล้โอ้
อ้า อ้า อย่าอย่าอย่าแม่แม่
รถเยอะรถเยอะ
มันไปบ่ได้
เฮ้ย
เพราะว่าอยู่ดากมันก็แม่นผ่าน มันสิเอาดากเจ้าบึงไปได้ล่ะ
อย่าเด้อวันนั้นโจอย่าเด้อ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำใจเย็นกินน้ำใจเย็น
จวกต่อออกมากันน่ะ
ใจเย็นเย็น
เอาออกไหมกันดินไว้
ใช่ไหมเอออ่ะกันกันกัน
เอาออกมันเป็นแหว่ง
อ๋อ
ทางใดกับไปโลด ไปได้กับไปโลดเด้อ
เรียกไอติม
นี่ครับคน
อ๋อนี่เรียก
เรียกไอติม
เลี้ยงไอติมวันนี้ครับ
เรียกกินไอติมใช่ไหมนี่
เรียกไอติม มันน่าจะว่ามีอาแปดสิบบาทไหม ไอมิ่งไม่สบายนะคะ ก็เลย ไม่กินดีกว่า เป็นหวัดนะคะ ไหนเราไปดูอาการ เดี๋ยว มันยาวไป โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า เร็วไปนิดนึงนะคะ ทำเวลาค่ะ